นี่คือบริเวณสระผู้ข้าป๋าทองคำละหม่องนี้ สระนี่จกไว้เพื่อดูดน้ำใส่นาได้ สระนี่ผลประโยชน์เพิ่นคือ นาผู้ข้ามันยามเดือน 9 เดือน 10 มันสิหมดผลได้ แล้วก็น้ำสิแห้งไว พอได้ผลผลิตเนาะ ผลิตอันที่สิได้เม็ดได้ฮวงนี่ น้ำมันสิแห้งเด้ น้ำมันสิบ่อยากมี ว่าง่ายๆ ก็เลยใช้แมคโครมาจกสระอัน เก็บกับน้ำ เก็บน้ำไว้นั่นนี่ เพื่อดูดขึ้นไปใส่เวลาข้าวออกฮวง แล้วก็เพิ่นก็สิเป็นหมากเป็นเม็ดย้อนอันนี้เด้อเบ้อ นี่ ย้อนสระอันนี้ล่ะนี่ เลิกได้บ่ได้ตื้นได้สระนี่ เอาแมคโครจกลงไปเป็นผงลงไปใต้พุ้นนะ เห็นว่าในนี้น้ำบ่แห้งก็เลิกจะบ่ได้ตื้นได้นี่ อย่างน้อยก็เพียงไปแล้ว เพียงขี้แห่ไปแล้ว เรียกว่าเพียงคอไปแล้วนี่ นี่คือสระผู้ข้าป๋าทองคำนี่ล่ะ จกไว้เพื่อว่ายามเดือน 10 11 เนาะ มันน้ำแห้งก็ข้าวมันอยากรีบได้ บริเวณนามันสูง นาต่ำ ต่ำคือสูง สูงคือต่ำนี่นะ ยามฝนหมดเดือน 10 นี่ก็งานเข้าเลยแหละ ข้าวสิเป็นรีบๆ ว่าง่าย อาศัยเพิ่นนี่ละ อาศัยสระอันนี้แหละนี่ จกไว้ป้องกัน เพื่อว่าฝนทิ่มช่วง ทิ่มช่วงต่อหัวปี ว่าง่าย ฝนมันอย่าตกเดือน 10 มันสิหมดเลยก็อาศัยสระนี่แหละ ภาคพุ้นก็อาศัยสระพี่น้องได้ดูดใส่ มันจังเม็ดข้าวจังเต็มฮวง อันนี้ก็ดอกบัวแดงนี่ เอามาแต่ห้วยยางบ้านม่วงคำ บ่ได้มาปล่อย มาปลูกไว้ในนี่ ประดับประดาให้เพื่อความสวยงามเนาะ อันเมียผู้ข้าเพิ่นว่าจะได้ดอกบัวแดงนี่มาปลูกในสระ ผู้ข้าก็เลยเอามา ต่อไม้ผ้าป่าห้วยยางบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล คักได้ มาถิ่มซิเลย มันก็สิติดได้ อันนี้ดอกบัวแดงอันนี้ เนี่ย ดอกบัวแดงเอามาจากบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล เอามาปลูกไว้ในสระนี่ ปลานี่ก็ปล่อยก็บ่ได้กินมันดอก มีปลาใหญ่ได้ พี่น้อง ปลาข้านี่ปล่อยไว้หลายอยู่ได้ มีตั้งเป็นปลานิลปลาในได้ แต่บ่ค่อยได้กินเพิ่นดอก ผู้ข้าก็บ่ค่อยมากิน ว่าง่าย มาตึกกะ เสี่ยเจียมพรม่วงคำมาตึกแต่โตแต่เทื่อก็ โอ้ ใหญ่เด้ รุ่นโลปลายพุ้นได้นี่ สระน้อยแต่ปลาใหญ่เด้ นานๆ ทีจังเสี่ยเพิ่นจังมาตึกแห มากินแปะสะ ว่าง่าย เสี่ยเจียมพร บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล เพิ่นมากิน มาตึกในนี่ เพิ่นมีแต่เพิ่นละมา ผู้อื่นก็บ่ได้มาดอก อันนี่แหละคือสระผู้ข้าป๋าทองคำ จกไว้เพื่อดูดน้ำใส่นา ยามเดือน 11 เดือน 11 ฝนหมดก่อน เดือน 10 เดือน 11 เอาไว้ดูดน้ำใส่นา